พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 13 ตุลาคม 66 มาดูกันเลยว่าพื้นที่ไหนมีลุ้นฝนตกหนักกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป 13 ตุลาคม 66 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคเหนือและทะเลจีนใต้ ทำให้ร่องมรสุมเลื่อนไปพาดผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยตอนล่าง ลักษณะเช่นนี้ส่งผลให้ประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ในภาคกลาง กรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสม ซึ่งอาจจะส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ โดยเฉพาะที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้งเพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง สำหรับบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ของพื้นที่ เน้นแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร ลมตะวันออกความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 ของพื้นที่ เน้นมุกดาหาร โคราช บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นอยุธยา กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร ลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราด ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมแปรปรวนความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง เน้นพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล ลมตะวันตกเฉียงเหนือความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพและปริมณฑลจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 70 ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันออกเฉียงใต้ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง คลิปนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ